โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิป pvp ครับสำหรับรอบที่แล้วเราก็ได้ไปลองกันในโหมดชั้นสูงมาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะนำทีมเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับ แล้วเอามาใช้ในโหมดสามัญครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าทีมนี้เนี่ยมันจะใช้ในโหมดสามัญ work เหมือนกับโหมดชั้นสูงหรือเปล่านะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นเซตเกือบจะเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้เนี่ยผมก็จะเอาคิงแดงออกนะครับ จะเปลี่ยนเป็นทีมสาวล้วนครับ ก็จะมีเป็นเมลัสคิวล่าแดง Lilia ฟ้าเดียเน่ฟ้า แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะใส่เป็นเมอร์ลินเขียวครับ ที่ผมเลือกเมอร์ลินเขียวมานะครับ ก็เพราะว่าเกรด ulti เราจะได้นำศัตรูนะครับสำหรับอาหารที่กินนะครับ ผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลังต่อสู้นะ ซึ่งค่าพลังต่อสู้รวมของผมก็อยู่ที่ 123,000 นะครับ ประมาณนี้ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าทีมนี้เนี่ยมันจะใช้ในโหมดสามัญ work หรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วก็ 3 2 1 go โอเคครับ รู้สึกว่าเราจะเจอทีมป่าแดงนะ โอเค ค่าพลังเราเริ่มก่อนครับสำหรับอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่นเลยแบบไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับโหมดสามัญเนี่ย ก็ผมก็จะเริ่มมาใช้ step แบบเดิมนะครับ ผมก็จะใช้เมลัสคิวล่านะ แล้วก็ตามด้วยคมดาบปัตตภีครับ ส่วน Lilia เนี่ยผมจะรวมการทิ้งไว้ก่อนครับ เป้าหมายที่เล็งก็ตัวเดิมเลยนะครับ โกเทอร์เจ้าเก่าครับ โอ้โห คือรอบนี้ซวยนะ ไม่มีการ์ดหยุดของ DNA เลยครับ นี่เขารีบแล้วเนี่ย โอเคครับ เขาเล็งถูกตัวนะ เมลัสคิวล่า ตอนนี้ป่าก็ติดไฟไหม้แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมรวมเมลัสคิวล่านะ แล้วก็ใช้เมลัสคิวล่ากับ DNA เลยแล้วกัน ตอนนี้ Lilia เราก็หัวร้อนแล้วครับ ไฟขึ้นมา 4 จุดแล้วนะสำหรับ Lilia โอเค อันนี้ได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวผมน่าจะต้องลดเกรดศัตรูนะ เดี๋ยวผมใช้ดูดเลือดเมลัสคิวล่าอีกทีนะครับ แล้วก็ตามด้วย Lilia แล้วกัน 2 ใบเลย มา
災いよ。やあ、今ここに降臨せよ。
โอเคครับ เกรดเขาก็หมดเรียบร้อยนะตอนนี้ Buff อีกแล้วครับ ป่าเขาจะเริ่มตียังเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ โคตรเจ็บเดี๋ยว โอเคได้อยู่ครับ คือเอาจริงผมกลัวใบเนี่ยมันจะเป็น buff นะถ้าเป็น buff นี่จบเลยผมว่าเขาน่าจะรอแก้ทางอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมใช้เป็น Lilia นะครับห้ามป่าไว้ก่อนแล้วกันส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บโกเทอร์นะ มา
今ここに降臨せよ。
โอเคครับ เรียบร้อย1ตัวครับ ใบสีทองนี่ไปแล้วนะรู้สึกว่ามันจะเป็นใบของโกเทอร์ครับไม่รู้ว่าเขาดองไว้ทำไมนะ เขาเปลี่ยนตัวเล็งแล้วครับมาตีเป็น Lilia แทนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโหเมลัสคิวล่าไปแล้วว่ะ โอเคไม่เป็นไรยังได้อยู่ โหมีแต่การ Lilia นะทั้งมือเลย รวม Lilia ครับ แล้วก็ แสงเวทนาขั้น3ต่อเลยมา
滅亡の歌を歌いましょう。
โอเคไปอีกหนึ่งครับอาเธอร์นะป่านี้ไม่น่ารอด
今ここに降臨せよ。
เรียบร้อยครับ ก็มาปิดเกมกันเลยครับมา DNA ยักษ์นะครับผู้ปิดเกมของเรา เรียบร้อยครับ โอเคครับก็มาต่อกันเลยครับ โอ้สำหรับรอบนี้มีกิลทันเดอร์ด้วยว่ะเดี๋ยวกิลทันเดอร์แดงนะ อันนี้ต้องบอกว่ามาแปลกครับผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ ก็ เดี๋ยวผมใช้เมลัสคิวล่านะครับตีใครดี ตีป่าแล้วกันตีป่าไปก่อนครับแล้วก็ใช้ DNA นะตีป่าไปเลยครับ ก็เขาไม่มีโลเกตนะเดี๋ยวผม ตี รวมการนะครับแล้วตีเลย DNA เฮ้ยทันไหมทันไหมโอเคทันอยู่ครับ โอเค ผมต้องการรีบเก็บกิลทันเดอร์นะ คือตอนแรกเมื่อกี้ผมจะตีป่าแล้วแต่ว่า <laughs> เปลี่ยนใจตอนวิสุดท้ายครับ โอเคเขาเร่งเป็น Lilia นะครับ ดัดเขาตั้งท่าแล้วว่ะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ulti ไปเลยนะ ulti มาแล้วผมไม่รอช้าแน่นอนแล้วก็รวมการ์ด Lilia นะครับแล้วก็ฮิวกลับขึ้นมาครับ มาดูว่ากิลทันเดอร์โอ้โหไม่ตายครับเหลือนิดนึง
災いよ。
แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยมันไม่มี heal นะ เราค่อยๆตอดไปได้ครับ โอเคเขาเล็ง Lilia เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวหน้าป่านี่เป็น <laughs> ป่าสมัยหนุ่มๆนะเอ้ยเดี๋ยวโอเคเกือบครับ ได้อยู่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวผมใช้เมลัสคิวล่านะครับ1ใบ แล้วก็ ผมจะรวม Lilia นะ ใช้ลดเกรด ulti ครับ มา
永遠に黙りません。
พอ Lilia เราเนี่ยตายไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ เรามี passive ของเมลัสคิวล่าอยู่
今ここに降臨せよ。
เท่าไหร่โห เท่าไหร่วะเนี่ย โห damage เมื่อกี้มันไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลข DNA เราสูงเกินไป เดี๋ยวเขามีคิงว่ะ ถ้าเกิดคิงเขามีแช่นี่จบเลยนะ เดี๋ยวต้องรอดูครับ ถ้าคิงมีแช่หรือป่ามีคูเอลซันขั้น2ขึ้นไปนะ จบ นี่ไง โอเคใส่ DNA ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห คือมันมีตัวตายไปแล้วครับ โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ ก็เดี๋ยวผมใช้ Lilia ulti แล้วก็ลดเกรดนะครับ ตามด้วยเมลัสคิวล่าจิ้มไปอีกทีแล้วกัน เอาเป็นใครดี เอาเป็น ป่าแล้วกันครับ มา
滅亡の歌を歌いましょう。
ตายที ดัดเขียว โอเคได้อยู่ พอดีครับ
今ここに降臨せよ。
ต้องบอกว่ากิริกิรินะ เรียบร้อยครับ สำหรับที่ใส่ Merlin เป็นตัว support มาเล่นในโหมดสามัญนี้ต้องบอกว่าถือว่าดีนะ เพราะว่าในโหมดสามัญแต่ละตัวเนี่ยมันตีไม่ได้แบบแรงเกินไปนะครับ
今ここに降臨せよ。
เหมือนโหมดใส่ item ทำให้ ulti ของเราเนี่ยสามารถใช้ได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ
やー、暗淡の舞。
เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นสัก3ไฟแล้วกันครับ มาไฟสุดท้ายนะ โอเค รอบนี้เราก็เจอเป็นทีมมาตรฐานนะครับ ป่าคิงแล้วก็โกเทอร์ครับ ต้องบอกว่าเอาจริงทีมนี้รับมือยากนะ ก็เดี๋ยวผมใช้เมลัสคิวล่านะครับ ใส่ปากไปเลย แล้วก็น้องดีเอ็นเน่แล้วก็รวมการ Lilia ไว้เหมือนเดิมครับ เอเขาหลบหลีกว่ะ โอเค เล็ง Lilia แบบนี้ คูเอลซันแน่นอนบอกเลย ห้ามการ์ดด้วยครับ ทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ใช้ฮิล Lilia นะ ใช้ไปเลย แล้วก็รวมการ์ดเดียเน่ครับ ตามด้วยใส่คิงแล้วกันครับ มา ทั้ง2ตัวนี้มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วครับห้ามโจมตีก็เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะ ulti ใส่ใครคือยังไงก็ต้องใส่ DNA นะแล้วก็ใช้แช่หรือว่าคูเอลซันเลเวล2ซ้ำไป เดี๋ยวเขาใส่ Lilia เหรอ
これがあなたの本。
โอเค โอ้โหโดนสาบหินอย่างนี้โคตรหนักครับใช้เมลัสคิวล่านะครับ แล้วก็รวมการ Lilia นะ แล้วก็ใช้ลดเกรดขั้น3เลยครับมา
今ここに降臨せよ。
โอเคเขาฮิวครับ แช่ใคร โอ้โหเดียนนี่เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้ ulti Lilia นะครับ แล้วก็ฮิล Lilia แล้วก็ใช้ ulti เดียนเน่ครับบอกเลยว่าไม่รอดนะแบบนี้ เละแน่นอน
滅亡の歌を歌いましょ
โอเค เรามีเกาะ2ครับ
う。災いよ。
เรียบร้อยครับ โอเคชนะเลยเดี๋ยว เฮ้ย เขามี3ตัวหรือว่าเขายอมแพ้ เฮ้ยผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราชนะแล้วกันก็สำหรับ PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งหลังจากที่เราลองเอาทีมนี้ไปใช้ในโหมดสามัญนะครับก็ต้องบอกว่าทีมนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีในโหมดสามัญนะสำหรับหลังจากที่ลองเอามาใช้ในโหมดสามัญนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาคิงแดงออกนะครับแล้วมาใส่เป็น Merlin แทนก็ต้องบอกว่าถือว่าใช้งานได้ดีมากๆครับเพราะว่า ulti ของฝั่งเราเนี่ยเร็วมากๆเผลอๆบางทีถ้าเกิดการ์ดดีๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือผมก็สามารถใช้ ulti ได้ใน turn ที่ 2 แบบทันทีเลยนะแต่ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับศัตรูด้วยนะครับว่ามีตัวละครที่สามารถหยุดได้ไหมซึ่งเอาจริงๆตาแรกถ้าจะหยุดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะถ้าเกิดไม่ใช่พวกตัวลดเกรดปกติอย่างเฮลบรัมหรือว่า Merlin นะครับถ้าเป็น Lilia ฟ้าเราก็ต้องใช้ท่าลดเกรดที่ rank 2ขึ้นไปมันถึงจะสามารถลดเกรดได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกคิงที่ต้องการแช่เนี่ยก็ต้องใช้ขั้น 2 ขึ้นไปเหมือนกันครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ